ครับสวัสดีครับผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้กับผมนาม KOPPOKTvT โอเคครับในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวตัวของเซลอสนักบวชอสูรนะครับตัวนี้เป็นตัว collabo อะไรไม่รู้นะครับแต่ว่าอยากรีวิวเพราะว่าผมได้ปั้น max แล้วนะครับก่อนหน้านี้ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับ ตัวนี้ที่ผมชอบแล้วก็อยาก ชอบแล้วก็ปั้นมันขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นสายไหวพริบธาตุไม้ซึ่งความเก่งกาจของธาตุไม้กับสายไหวพริบนี่สุดยอดอยู่แล้วครับ ยกตัวอย่างครับเอมิเลียอย่างนี้ครับเห็นไหม
Okay.
มันเก่งอย่างนี้ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็น damage ทั้ง2 skill นะครับ damage skill ที่1ของเขานะครับสร้างความเสียหายเป็นพิษ poison นะครับ ก็คือ700ทุก5วินาทีทุกวินาที5วินาทีนะครับแล้วก็ลดความเร็วการ โจมตีนะครับแล้วก็ลดการต้านทักษะอีก5วินาที skill นี้ไม่ยกเลิกอมตะกว้างน่าจะ250จุดนะครับตัวนี้นะครับ cooldown skill 9วินาที7วินาทีนะครับโอ้โหทีใช้ได้เลยนะครับโอเค skill ที่2ของเขานะครับร่าง ultra นะครับส่วนร่าง hyper นี่อยากทำอยู่แต่ว่าไม่มีวัตถุดิบนะครับนี่มันต้องใช้เป็นจุติของ collabo ของมันนะเนี่ยเดี๋ยวนะ เมื่อก่อนมีอยู่แต่ว่าตอนนี้ผมย่อยหมดแล้วนะครับไม่รู้ว่ามันต้องได้ใช้ไง โอเคตัวนี้นะครับ แล้วก็ skill ที่2ของเขานะครับยกเลิกอมตะโอ้โหธาตุไม้ไหวพริบยกเลิกอมตะนี่มันคู่กันจริงๆครับ สร้างความเสียหายถึง 3,200 นะครับถือว่า หนักกว่าเอมิเลียนะครับทำให้ชะงักอีก10วินาทีเย็ดเค10วินาทีเลยนะครับ เหมือนเซรีเฮดนะครับ เหมือนเซรีเฮดนะครับแต่ว่าเซรีเฮดนี่จะยกเลิกฟื้นฟูต่อเนื่องใช่ไหมยกเลิกอมตะแล้วก็ชะงักอีก10วินาทีนะครับหรือ12วะก็จำไม่ได้นะครับกว้าง350จุดนะครับหรือ360นี่แหละครับประมาณนี้นะครับ อ่านมาเมื่อกี้ยังลืมอ่ะ ประมาณนี้ครับ350จุดคือกว้างมากนะครับ skill ค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับแล้วก็ชะงักยกเลิกอมตะทั้งสร้างความเสียหายอีกนะครับตัวหนึ่งที่ผมชอบมากแล้วก็อยากให้มันติดทีมเพราะว่าความชอบส่วนตัวนะครับผมถึงมันทำอะไรให้ทีมไม่ได้ก็เถอะนะครับ
โธ่ไอ้สำรวย
เกียร์ประมาณว่าขวานคาถาแห่งเกียรติยศนะครับผมไอ้ลด cooldown ranger แล้วก็ความเสียหายเวทนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับอันนี้ไม่มี ไอ้ตัวใส่ให้มันนะครับก็เลยใส่ตัวนี้แทนนะครับ ค่าใช้จ่ายแร่นะครับแล้วก็เป็นระยะการสร้าง ranger ใหม่อีกแล้วนะครับพลังชีวิตต้าน skill นะครับไม่มีหลบ skill นะ ก็เลยจะสร้าง cooldown ranger เดิมร่าง hyper ร่าง ultra ของมันนี่ 4.5 วินาทีนะครับลบอีก 2.8 นะครับผมเหลือ 1 จุดเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เหลือ2จุด1 จุดนี่หว่า 1.7 วินาทีเย็ดเค ไม่รู้ว่า บวกลบคูณหารถูกเปล่านะใช้แร่ประมาณ900นะครับอีก7เพิ่มอีกลดอีก 7% นะครับจากสมบัตินะครับในเกมน่าจะเหลือประมาณสัก ไอ้600-700นะครับใช้แร่นะครับลบ skill 30นะครับจากเกียร์ชิ้นนี้นะครับ พลังเวทโจมตีเดิมของเขานะครับอยู่ที่ 950,000นะครับโห แล้วก็ค่าเกียร์มาอีก6ล้านนะครับโจมตีต่อวินาทีอยู่ที่3.5 ล้านนะครับพลังชีวิตอยู่ที่4.4 ล้านนะครับก็ถือว่าโอเคสำหรับ Ranger ยุคเดิมๆเก่าๆเราไปทดสอบที่ Step Lux กันเลยนะครับ ไปดู damage แล้วก็ไออัตราการติดของเขากันนะครับผมความแม่นยำทักษะอะไรอย่างเงี้ย โอเคด่านที่396กันเลย 719นะครับโอ้โหปล่อยตัวเร็วมากดูนะครับดู ปึ๊บ นี่ติดเลย ติดเลย10 วินาทีด้วยนะครับ แต่ด้วยว่าไม่ได้ ไม่มีอัตราการใช้ทักษะนะครับให้เขานะครับอัตราการใช้ทักษะเดิมนะครับเราอาศัยแบบว่าปล่อยตัวออกมาได้เร็วนะครับ
Okay.
นี่ตายเลย อ้าวเลมมาช่วยซะงั้นครับ ปล่อยตัวเร็วมากนะครับดูดิปล่อยตัวเร็วมาก ใช้แรกแค่700ด้วยนะครับ เนี่ย โอ้เลมแย่งซีน เนี่ยปล่อยตัวออกมาเร็วมากดูดินี่ครับ skill ที่1ของเขานะครับก็จะเป็นแบบใช้คาถาปักลงพื้นนะครับ มันจะจบเร็วเกินนะครับเอาขอปล่อยตัวรัวๆนะครับเพราะให้มันออก skill นะครับนี่ปล่อยตัวเร็วมากดูดิใช้แรกแค่700นี่ลดแรกแค่จุดเดียวเนี่ยไอ้2จุดนี่ว่ะ ดูนะครับ นี่เห็นไหมโอ้โหความแรง เกือบตาย อันนี้คือ skill ที่2นะครับผมที่เป็นหมุนๆติ้วๆอย่างนี้นะครับ ดูความแรงนะครับนี่ เป็นไง ถ้า skill ที่1มันจะติดพิษข้างบนหัวนะครับนี่เห็นไหมโอ้โหนี่แค่ทีเดียวเนี่ย ชะงักอีกด้วยนะครับนี่เห็นไหม skill ที่1ของเขานะครับเป็นพิษติดหัวนะครับ โอ้โหปล่อยตัวออกมารัวๆแล้วครับ skill ที่2นะครับเอฟเฟกต์มันจะมีปุ่มจุดๆๆข้างล่างนะครับคอยดู อ้าวนี่เห็นไหมจะเป็นปุ่มจุดๆข้างล่างนะครับเป็นการไล่เวทของเขานะครับ โอ้โหไม่ออก skill สักตัวเลยเหรอ นี่ครับ skill ที่1เป็น damage ติดพิษนะครับโอ้โหสงสัยจะง่ายเกินไปมั้งด่านนี้ โอเคให้เขายื่นคู่กับบาวล็อกเลยนะครับโอ้โหใช้แรกประมาณรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ มาในด่าน PVP จะรอดหรือจะร่วงนะครับสำหรับเซลอสนักบวชอสูรของเรา ปล่อยออกไปเลยครับ cooldown เร็วมาก cooldown เร็วมากๆ cooldown เร็วมาก แม่งจนจะไม่ปล่อยตัวอื่นได้แล้วอ่ะดูดิ ดูครับผมฝั่งตรงข้าม stun ครับโอ้โห บอกเลย stun ดีมาก นี่ดูดิ เดี๋ยวตัวอื่นไปช่วยด้วยนะครับให้บาวล็อกมันช่วยอัตราการออก skill นะครับ ดูดิครับดูความชะงักครับดูความชะงัก เดี๋ยวป้อมผมจะแตกก่อนไหมเนี่ยยิงมาเลยครับเปี้ยง โอ้ดูความชะงักครับนี่ไม่มี ไอเขาเรียกว่าโคนี่สล็อตนะเนี่ย ชะงักรัวขนาดนี้ โหเรียบร้อยครับ เป็นไงเฮ้ยบอกเลยตัวนี้มันแจ๋วครับตัวนี้มันเจ๋งจริง ทุกคนตัวนี้มันเจ๋งจริง โหทีมนี้ เนี่ยผมไม่ชอบตัวบินว่ะผมไม่มีตัวกันบินให้เขานะครับ โอ้ทีมนี้ก็โหดเกินเพิ่มแร่หนึ่งตัวนี้อาจจะเพิ่มแร่ด้วยนะครับแล้วก็มีตัวนี้อีกด้วยขอรีก่อนแล้วกันครับนอนแสงนี่ไม่อยากเข้าใกล้เลยครับ จัด ยกเลิกอมตะแล้วก็ชะงักนะครับที่เห็นชะงักชะงักบนหัวนี่บอกเลยว่าฝีมือเซลอสนะครับผม เอาละ เอาละนี่ไงชะงักไง ชะงักไงโอ้โหแต่ก็จะตายห่ามกันนะ เซลอสยืนไม่ได้เลยครับ <laughs> มาครับเอ้ยนี่ไงนี่ไงชะงักแล้วครับ ไม่ใช่ชะงักด้วย skill นะครับผมชะงักด้วย <laughs> ความสามารถของเอมิเลียนะครับ ดูฝั่งตรงข้ามนะครับนี่ชะงักที่เห็นชะงักนี่ใช่หมดเลยนะครับเห็นหัวติ้วๆนี่ข้างบน เอ้ย โอเคปล่อยออกมารัวๆแล้วกันครับ โอ้โหไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยทีมเรา ไหวไหมเนี่ยทีมเรา ดูนะครับดูนะครับความชะงักของเขา ปล่อยแค่บาวล็อกกับตัวนี้เลยแล้วกันครับ นี่ครับเซลอสออกมาเลยครับ โอ้โห ขนาดแบบปล่อยตัวมาได้เร็วขนาดโอ้โหตายหมดเลยบ้าเลยวะเนี่ย ปล่อยมาครับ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 โอ้โห บาวล็อกมาหน่อยครับบาวล็อกมาหน่อย ยังไงครับโอ้โหปล่อยไม่ได้ละ ติดความสามารถอะไรไม่รู้ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ ยังไง ยังไง โอ้ชนะแล้วแหละ โอ้อยากจะให้แบบเห็นทีมยื้ออ่ะทุกคนผมต้องไปสู้กับเพื่อนใช่ไหมเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมชมสำหรับการรีวิวแบบทุรักทุเลของเราแบบไม่เห็นผลอะไรเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปต่อไปกันด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บ